สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอสปันญ่อลคู่นี้จะลงแตกกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอซิบิตัส เมโทรโปลิตาโน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านริคาโดเดบูโกสเบงโกเอเชีย มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดความพร้อมในวันนี้ ดิเอโกซิเมโอเน่ไม่มีโตมาเลมาสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อเล็กซานเดอร์ซอลอต คอเนอร์กาลาเกอร์ คอเคเรซูเร็กซิออนโกเก อักเซนวิเซล นาอวนโมลินาหรือเรนิวโดมองดาว่าพร้อมสลับลงสนามส่วนอองตวนกริสมัน ปาบนบาริออส มาโกสยอเรนเต อังเคลกอเรอา จูเลโนซิเมโอเน่หรือเซซ่าอัสปิลิกวยตาจะเป็นสำรอง อเล็กซานเดอร์ซอลอตจะเล่นกองหน้าคู่ฮูเลียนอันวาเรสแดนกลางมีนาอวนโมลินา โรดริโกเดปอน คอเคเรซูเร็กซิออนโกเก คอเนอร์กาลาเกอร์ โรดริโกริเกลเม่ลงทำเกมส่วนอักเซนวิเซล โฮเซมารีคิเมเนส โรบินเลน็อกมองจะลงคุมแดนหลังโดยมียานโอบลักลงเฝ้าเสา ในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอสปันญ่อลความพร้อมในวันนี้ โคเซมานูเอลกอนซาเลส อาบาเรส ไม่มีเลอันโดรกาบรารากับเอดูเอ็กโปซีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่โปโลซาโน เปเรมิยา อันบาโรอากวาโด อันบาโรเตเคโร เซจิโกเมส เฟร์นันโดกาเลโร หรืออันโตนิโอโรกาพร้อมสลับลงสนามส่วนโจเฟรกาเรรัส ไบรอันโอลิบาน เซอร์บีซานเชส โคเซ่กราคราว กาลอสโรเมโรหรือโอมาซาดิกจะเป็นสำรอง อาเลโฮเวลิสจะเล่นกองหน้าคู่คาเบียปูอาโดแดนกลางมีโปโลซาโน อเล็กคราน อันบาโรอากวาโดลงทำเกมส่วนอันบาโรเตเคโร โอมาเอลฮิลาลี เซจิโกเมส เฟร์นันโดกาเลโร เปเรมิยาจะลงคุมแนวรับโดยมีโจนกาเซียเฝ้าเสา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอตเลติโกมาดริดจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีม โดยยานโอบลัก อักเซนวิเซล โฮเซมาเรคิเมเนส โรบินเลนอร์มอง นาอวนโมลินา โรดริโกเดปอน คอเคเรซูเร็กซิออนโกเก คอเนอร์กาลาเกอร์ โรดริโกริเกลเม อเล็กซานเดอร์ซอลอต ฮูเลียนอันวาเรส เอสปันญ่อลจะมาในระบบ ห้า สาม สอง นำทีม โดยโจนกาเซีย อันบาโรเตเคโร โอมาเอลฮิลาลี เซจิโกเมส เฟร์นันโดกาเลโร เปเรมิยา โปโลซาโน อเล็กคราน อันบาโรอากวาโด คาเบียปูอาโด อาเลโฮ เวลีส ทัศนะของคู่นี้ แอตเลติโกมาดริดลงเล่นในถิ่นด้วยความพร้อมทุกขุมกำลังศักยภาพทีม โดยรวมยังดูเหนือกว่าชัดเจนแม้เอสปันญ่อลจะวางแผนมาเล่นอุดประตูก็ตามแต่ทีมตรามีครบเครื่องกว่าทั้งรุก และรับจะใช้การเล่นที่แน่นอนกว่าบทคว้าชัยตามเป้าหมาย จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะเอสปันญ่อลไปด้วยประตูสามประตูต่อหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ